ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้านป.พาโชคนะครับวันนี้มีงานฝานะครับพี่เป็นฝารีโมทนะครับจะใช้เป็นฝารีโมทก็ได้นะครับพี่หรือว่าจะเป็นฝาสั่งตองไฟฟ้าก็ได้นะครับพี่ในใบเดียวกันเลยนะคือมีรีโมทให้พี่ด้วย แล้วก็สามารถกดสั่งตองบนนี้ได้เลยสั่งตองสั่งพลิกบนฝาได้ด้วยนะครับพี่ใบเดียวจบๆนะครับใบเดียวจบๆน้ำหนักชั่งให้ดูก่อน ก่อนเล่นนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับพี่ ผมเอียงให้ดูนี่ น้ำหนักประมาณนี้นะครับพี่ นี่ชั่งให้ดูชัดๆนะครับเวลาซื้อไปสบายใจนะครับพี่ ทั้งพี่และผม ดูนะครับ นี่ชั่งให้ดูชัดๆเลยนะครับน้ำหนักประมาณนี้นะครับพี่ แรงๆเดี๋ยวผมเล่นให้ดู เอารีโมทก่อนละกัน รีโมทนะครับพี่ ลูกยางใสไต้หวันนะครับพี่นี่ดูความใส สี่ลูกเหมือนกันหมดนะครับพี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูวางกลางจานให้ดูนะครับพี่ดูนะครับลูกวางกลางจานนะครับพี่ กดรีโมทพลิกให้ดู นี่ครับพลิกได้ เห็นไหมครับกลางจานพลิกปกติ เราอยากกดหลังฝากดได้นี่กดหลังฝาก็ได้เห็นไหมครับพี่ นี่สะดวกสบายนะครับพี่แล้วแต่เราถนัดนะครับ เราจะกดหลังฝาก็ได้หรือจะกดรีโมทก็ได้คือพี่ซื้อใบเดียวจบเลยนะครับจบเลยเล่นได้เลยนะครับ ต่อไปก็ สั่งตองไฟฟ้าสั่งตองไฟฟ้าคืออะไร คือฝาแม่เหล็กจับไม่ติด นะครับฝาที่แม่เหล็กจับไม่ติดนะ เอาแม่เหล็กขาวตรวจให้ดูนะพี่ นี่นะครับแม่เหล็กวิ่งได้นะครับพี่ไม่ดูดนะครับ เห็นไหมครับพี่แม่เหล็กไม่ดูด เดี๋ยวหลุดแตกครับพี่ นี่ดู แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับพี่ฝาผ่านแม่เหล็กนะ สั่งตองไฟฟ้าคืออะไรคือ เวลาเราเขย่าเรากดสั่งเนี่ยนะพี่ ลูกเนี่ยมันอยู่ที่พี่เลือกนะพี่จะเอาเป็นสั่งให้เป็น55เอี่ยวก็ได้นะครับ632ก็ได้หรือว่าตอง6ตอง5ตอง4ตอง3ก็แล้วแต่พี่นะครับแต่อันนี้จะเป็น ตองนะครับเป็นตองเลยนะสั่งตองไฟฟ้าคืออันนี้ตองนี้ตอง6เอี่ยวเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับเวลาเราจะเล่นเราก็กดกึ๊บแล้วก็ยกแค่นี้พอ เนี่ยสั่งตองไฟฟ้า เห็นไหมครับพี่ใบเดียวเป็นทั้งรีโมทเป็นทั้งสั่งตองไฟฟ้า ถ้าเกิดว่าจะเอาสูงต่ำก็ได้นะครับก็เลือกลูกเอานะพี่จะเอาสั่งตองหรือจะเอาเป็นแบบเวลาเขย่ามาให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย55เอี่ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับกดอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น226อย่างนี้ก็ได้นะครับลูกมันเลือกได้นะครับพี่226อย่างนี้แต่อันนี้คือเป็นตองเลยนะพี่เป็นอันนี้เป็นตอง6ตองเอี่ยวนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ เมื่อกี้ตองเลยนะตองเอี่ยวไปแล้วนะพี่ต่อไปตอง6นะ จำไม่ได้อันไหนอันนี้แล้วกันนะผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวลองยกดูก่อน เห็นไหมครับพี่ ใบเดียวจบๆนะครับ พี่ซื้อใบเดียวน้ำหนักประมาณ 97 กรัม 96 97 มันจะบวกลบประมาณนี้แหละครับพี่ฝาเบานะแม่เหล็กจับไม่ติดได้รีโมทไปด้วยนะครับไอ้ส่วน option ลูกเนี่ยพี่ก็มาเลือกเอาจะเอาเป็นรีโมทจะเป็นลูกยาง หรือว่าจะเอาเป็นลูกสั่งตองนี้ก็แล้วแต่พี่นะครับ ลูกสามารถเลือกได้ จะให้เป็น 55 เอียว จะกดเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่มันก็ได้2ขั้วนะครับฝาได้2ขั้วอยู่แล้วนะปกติลูกมันสามารถซื้อเพิ่มไปได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับพี่ลูกมันไม่จำเป็นซื้อเพิ่มไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเรามีฝาแรง ฝาทนฝาเบาเนี่ยคือเราใช้กับลูกอย่างไรก็ได้หมดนะครับพี่ขอให้มันฝามันแรงมันเบาอย่างเดียวแล้วพี่ ยังไงก็เล่นได้หมดเพราะลูกมันก็อยู่ที่เราซื้อ option เพิ่มนะครับพี่เนี่ยซื้อ option เพิ่มลูกก็ดิ้นปกติ ก็งานก็ประมาณนี้นะครับน้ำหนักฝาก็ประมาณนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับพี่ก็ทักมาได้นะครับมาคุยกันว่า option จะเอาแบบไหนจะเอาลูกแบบไหนเงี้ยฝามันตายตัวอยู่แล้วนะพี่ฝามันตายตัวอยู่แล้วน้ำหนักประมาณนี้กดหลังฝามีรีโมทตายตัวอยู่แล้วเรื่องลูกมาคุยกันว่าจะเอาแบบไหนนะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพี่ก็ทักมาได้นะครับที่ เฟซหรือว่าเพจนะครับป.พาโชคนะพี่หรือว่าสายตรงมาหาผมนะที่เบอร์โทรนะครับ 0877530274 ร้านป.พาโชคขอบคุณครับ